จะออกยังไงรับอยู่ อ่ะ ไหนทำช้าๆ
นี่ ปาดลึกๆเลย
เอาใบนี้เอาใบนี้บัง ว้าว คุณแม่ชอบนะคะ คุณลูกเขยก็จัดให้จ้ะ
เอาไปให้หมดป่าเลย คุณเล่นเด้อ
หมดป่านี่ก็เอิม
มันก็ขึ้นมาใหม่อยู่ดีเพราะเราไม่ได้เอารากมันไป
กินกี่ชาติ ไหนดอกอืมกิน คุณลูกไม่ชอบค่ะ คุณลูกเขยเลยต้องมาเก็บให้คุณแม่ยายจ้า กำลังขึ้นดอกเลย นี่ ตรงนี้หมดเลยนะจ๊ะ ใบกระเทียมทั้งนั้นเลยค่ะ ฝั่งนู้นก็มีอีกค่ะ ไหน เลิศจ๊ะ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  ไม่หรอก เก็บไปเขาก็ได้กินเหมือนกัน <laughs> เมื่อเช้าแม่ก็มาเก็บไปแล้ว เลิศอยู่เด้ ก้มไม่ไหวเพิ่งกินอิ่ม
เอาเป็นยำเป็นยำ
เพิ่งกินอิ่ม
ให้คนอื่นเขาเก็บด้วย
ให้คนอื่นเขาเก็บด้วย ฝรั่งเขาจะเก็บเป็นไหมล่ะ
เก็บฝรั่งก็กินนะ
เหรอ
ว่าไป